สบายดีสวัสดีพี่น้องสบายดียามแรงๆลมอู้อู้หนาวหนาวสบายดีจ้ามิกี้ สวัสดีจ้าปลาลุงไว้ อุ้มแพ้กินนมอยู่ สบายดีจ้านะแม่ ฮอดบ่สบายดีจ้าสบายดีจี้ หนาวคักหนาวแน่พี่น้องเอ้ย เมื่อวานนี่กับมื้อนี้หนาวอีหลีหรอบดบดคึมๆแล้วก็หนาวมื้อนี้แฮงหนาวยิ่งกว่าอีก สิบเก้าสิบแปดสิบเก้าองศา สิบแปดบ่ สิบแปดองศาสิบเก้าองศาโคตรเย็น ลมแห้งแล้วก็ผิวแห้ง ผิวแห้ง หน้าแห้งปากแห้งไปเบิดเลยพี่น้องเลย มือเหี่ยวไปเบิดเลย ทาได้ครีมทาผิวก็แต่ว่ามันก็แห้งเนาะมันหนาว ปะไปหาเกลือไก่ยำแรงกันพี่น้อง ไป มีกระเพนมาแต่ใส่ กระเพนเกลือปลาบ่ หาเกลือไก่ยำแรงก่อน มิวกี้ หนาวคักหนาวเนี่ย ไก่เลือดเท่านี้เหรอพี่น้องเอ้ยเลือดน้อยหนึ่ง ทั้งตัวน้อยตัวใหญ่สิบห้าตัว ตัวที่สิบหกก็หายหัวไปเลยบ่มาเลย สองสี่หกแปดสิบสองสิบสี่สิบห้าโฮ้ยให้มันเทิดลูก โฮ้ยมาไว้คำสิโฮ้ยโฮ้ยไก่น้อยค่ะ เออโฮ้ยไก่น้อยเด้อ ไว้ไก่น้อยไก่น้อย เบิดเท่านี้แหละยังสิเอิ้นอยู่ เบิดแล้วนี่เอาข้าวเปลือกนี่โฮ้ยมาค้างเด้อ โฮ้ยให้รถ ทุบให้มันไว้ไว้ เสือไม่พบมันเข้าไม่เข้าติดเสือเว้ย ยึดเบิ่งโอ้ยไม่ต้องโห้ยแล้วพอแล้วบัดนี้ จะแม่นว่าล้มเด้หนาว หนาวโพดหนาวโพด โลนี่ หลอดลิ้นเลิศมัน มิวกี้ก็กินนมเอาแพ้ปกหัวอยู่ ทำเวลากินนมขาดบ่ได้ได้แพ้มีแพ้ลายแพ้เหลืองแพ้ชมพูสามพื้นนี่ขาดบ่ได้ โอ้โหโพ่น ความมันลมแหง ลมแหงกระดอกกระเดี่ย บ่อปลาห้างพอจร อืม บ่มีปลาแล้ว อืมบ่มีปลาแล้วไก่สิบห้าโต รวมเบิดนี่นะก็จอดกระแจนอันนี้นะสิบห้าโตพี่น้อง ไก่ ช่องแม่สามแม่นี่ก็ ห้องอยากไข่อยู่ก็ยังบ่เห็นไข่จังเทื่อ ตั้งแต่ผู้แต่เฮิงแล้วมันบ่ได้ไข่ รุ่นล่าสุดนี่จนใหญ่บ่แล้วรุ่นล่าสุดนี่สี่โตลูกไก่ตัวนี้อ้ามีกี่มาจกเอาข้าวอีกแล้วพอแล้วลูกพอแล้ว พอแล้วไก่บ่ได้หลายเกลือพอประมาณเกลือหลายเลย โอ้เอาไปฝึกให้เลยเออพ่อบัดนี้เออพ่อ ข้าวก็บ่แม่นหยังดอกพี่น้องเพราะว่าข้าวมันก็ เผื่อเขารีบน้ำนั่นแหละเขาเกลือมันก็ได้ มันก็เลือกกินแต่เม็ดมันเบ่ง โหยลงไปก็แม่นสิว่าเขาเบ่งเบิดเนาะก็มีข้าวลีบนำ ไก่มันก็ตอดโลเม็ดได้มันบ่เบ่งมันก็บ่กินเนาะ ก็สิเหลือแต่ข้าวลีบบ่อนได้สังเกตเกลือข้าวไก่นี่มีแต่ข้าวลีบกองอยู่ ไปเด้อมิวกี้ เอาคักเอาเนี่ย มื้ออื่นว่าสิพากันไปนากับแม่พลอยใส่ ไปหาบุป่าบุดงกอหน่อไม้อีกก่อน เป็นอะไรเด้ ไปบัดนี้ก็สิหายากขึ้นกว่าเก่าน้อยๆแน่ๆก็ได้ฮักเอาแล้วพี่น้องเอ้ย หายากกว่าเก่าได้ไปบัดนี้หน่อไม้ บ่มีเลยได้ได้พอแกง ก็สิถือว่าดีที่สุดละมื้ออื่น ไปเบิ่งไปชมนำกันเนาะสิได้หรือบ่ มาไหมลูก มาก็จะแม่นว่ามันขวัดขวัดขวัด ขวัดขี้ดินกองมักใหญ่จังเรือน้อยหนึ่งซำ ขวัดเท่าไดหม่องก็ขวัดอื้อวนมาขวัดทั้งผู้ก็มี หนาวบ่มิวกี้หึ หนาวบ่ ลมแล้วก็ ขี้เหงื่อว่าสิจูดก็ปิ้วทั่วเบิดแถวนี้ เอาเอาระวังแพ้ถึกขี้ไก่ลูกมีแต่มักหญ้ายุ่ม มีแต่มักหญ้ายุ่มแพ้กำอยู่มักหญ้าไปแปรนะ แพ้เป็นยุยๆมาหลดมักยุ่มอย่าดึงเด้อลูกเด้อสายไฟเด้อ สายไฟบ่ได้เสียบไฟดอกแต่ว่าย่านมันขาด สายไฟบ่บาดาล ใดเวลาเราบ่ได้เสียบกะ เวลาเราต้องการใช้น้ำเราก็เสียบไฟฟ้านะ หนาวใส่เสื้อสองชั้นยังหนาว ฮะ ดอกไม้อันนี้เริ่มแห้ง ตัวนี้แห้งแล้วดอกดาวเรือง เด้ตัวนี้ตัวมันแห้งเบิด มันแห้งกกมันอันนี้ชื่อบ่อันนี้ หรือว่าแห้งแก่หรือแห้งบ่แก่ก็บ่ฮู้ ตัวนี้นะ คือตายเบิดกกเลยดอกบานชื่นตัวนี้ คือว่าบ่แก่เม็ดมันคือบ่แก่นี่แหละ นี่ตัวนี้นะแก่เลยสิลองพิสูจน์ อ่ะแก่บ่แก่ก็ซ้ำกันเบิดเออตัวนี้แก่อะไรนี่ ดอกบานชื่นมีหลายสี ดอกดาวเรืองก็เริ่มแก่นะ เพื่อนข่อยบ่ได้ติดฝ้า ขี้ดินแถวนี้เนาะบ้านเฮามันมีแต่ขี้ฝุ่นพี่น้องเฮาบ่ได้เทกันปอกกันเปื้อนเนาะทั่ว เอาพื้นแถวบ้านนอกเฮาเนาะบ่ว่าอยู่ไส บ่ได้ใกล้แคมทางแต่มันก็ปลิวกุ้มกุ้มเข้าไป ขี้ดินนี่บ่ให้เว้าทางในเนาะ พอดีจะไปเก็บเสื้อผ้ามิกี้เขาเฮือนไว้ ต้องซักไว้ให้คู่มือพี่น้อง ซักทุกมือมือละซ้ำนั่นแหละ ไปตารางมิกี้ โอนเปลิ้น โอนลิ้นซะอย่าขึ้นระวังตกเด้อลูกเด้อตกเจ็บได้ ช่องมือแล้วบ่ได้เอาอู่ลงมาผูกให้นอนพอยังมันหนาว นอนอยู่ในเฮือนมิวกี้นอนในห้อง ช่องมือเลยนอนในห้องเพราะว่าเมื่อวานนี่ก็มื้อนี้ลมแห้งแห้ง ปอเบิ่งตีนหั่นนะ ตีนดำปื้อๆไปเหยียบขี้เถ้าไผ่ท่านหั่นเด้ บ่อนจูดขี้เหงื่อฮะ มากมากพี่น้องอันบ่อนจูดเศษธงขนมเศษธงนั่นธงนี่นะ ที่เป็นธงตัวใดที่มันเผาได้เขาก็เผาเนาะแถวบ้านนอกเขาแบบ ระบบจัดการขยะมันยังบอกแบบคืออยู่ฝั่งไทยนะตัวใดเผาได้เขาก็เผานะ มิวกี้มักไปลิ่นพี่น้องเลยไปลิ่นขี้เถ้าไฟนะ บอกอย่าไปอย่าไปก็ยังไปเพื่อนเบิดตีนมือ ลากอีหลาขึ้นบ่ได้บ่ลูกขึ้นบ่ได้ก็โอนจังซั่นแหละพอใช้นอนยังบ่ตื่น แข็ง เออได้แม่ไปล้างมื้อนี้นมตกสิขี้ดินเดี๋ยวสิไปล้างให้ เออมิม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  ได้แพ้ค่ะเอามาเบิดสามผืนได้ ลายอยู่แพ้แต่ว่า สามผืนนี่เพิ่นใส่มาตั้งแต่เพิ่น น้อยๆ ฮักก็คลอดใส่ประจำเด้เพิ่นก็เลยมักสามผืนนี่สีตบสลับกันได้ถ้าเวลาสักนี่สักมือละผืนคือมือนี่สักตัวนี้ มันแห้งแล้วก็มืออื่นสักตัวใหม่ ตัวเดียวเนาะนะเช้านี้ยังขักติดอยู่ตัวเดียวเช้านี้ยังว่ามันใช่ยังน้อยชามพื้นเด้มันเลย
เดี๋ยวนี้ใครเนี่ยได้สักแห่งได้
เออ
เดี๋ยวมันบริหายหาดิ
เออเช้านั่นก็ติดผ้าพี่น้องเมื่อกี้ติดชามพื้นพื้นใดก็ได้คะแนนจะขาดชามพื้นนี่แต่สลับกันตบได้ ต้องตบมือละพื้นตัวหนึ่งแห้งแล้วก็มือใหม่เอาตัวหนึ่งไปตบแต่ตบก็ยัง
ว่าส่งให้เวลาอยากเหี่ยวค่ะ
ยังดำคือเก่าตบก็เพราะยังเพราะว่าใส่แต่น้อยๆตบออกมาก็ยัง ได้แต่ซ้ำนี่แหล้วพี่น้องเพราะว่า
ขึ้นหนักว่าลูก
มันเก่าตื่นเลยตินะ เย็นจะจ้อยแล้วเพิ่นย่อนตีนลงไปใช้นอนยังบ่ตื่น
ไปไปไปมา
นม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 
ไม่ล่างมาเลยอะ
นม
กินนมนมบ่มีนมเบิดละ ฮะ นมเบิดแล้ว
นมจุไม่ใช่
โอ้ยพออะไรกินนมจืดแม่ใช่อีกเลย อะเอานมอีหลานี่นมอีหลาก็จืด
มามาแม่
เด้มัมมัมแยะอะ นอนหึงเลยพ่อชัย มิกี้ก็นอนเลิกดึก เมื่อวานนอนสามทุ่ม มื้อวันก่อนนะนอนจนสิฮอดสี่ทุ่มจังนอน ผู้แม่อยากนอนโลด มิกี้ก็บ่นอนจักเทื่อ ผู้ใหญ่ตาสิหลับเด็กน้อยยังบ่ให้แม่ให้พี่น้องเด็กน้อยยังเลิกดื่นยังบ่หลับบ่นอนผู้เป็นแม่เลยจักนอน หือโอเคได้อพี่น้องพอๆคลิปหน้าค่ำเลย ลงคลิปก็ยากบ้านเฮาพี่น้องมันบ่มีสัญญาณเมื่อคืนนี่ข่อยลงจนดึกจนแบตเบิด กะว่าอยากนอนโอ้ยยันรับปะโทรศัพท์ก็เลยออกมาเอาโทรศัพท์ มาลงต่ออายามกลางเว้นพี่น้อง แบตเบิดเป็นเครื่องหนึ่งก็บ่ลงคลิปก็ได้ แชทส่งแชทก็ยากเบิ่งหยังก็บ่ได้อยู่บ้านเฮายัง สัญญาณตั้งกระเรียกกระโดดโอ้โอ้ตีนทูขี้ดินบ่วะ โอเคพี่น้องไปแล้วสบายดีเด้อพี่น้องอ้าวอีละแพ้ถือขี้ดินลูก ไปขึ้นมากินอยู่เตียงไป กินอยู่เตียงเนาะ